ผู้หญิงคนนี้มีสัตว์เลี้ยงเป็นก้อนเมฆและทุกครั้งที่เธอสัมผัสมัน มันจะโปรยขนมหวานลงมา เธอคว้าขนมมากำหนึ่งและชิมดูเล็กน้อย รสชาติดีมาก จากนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาและอยากลองชิมขนมบ้าง ผู้หญิงเตือนว่าอย่าไปแตะเมฆของเธอ แต่ชายหนุ่มไม่สนใจและแตะมันอยู่ดี เมฆเลยโกรธเปลี่ยนเป็นสีมืด และส่งของขวัญเล็กๆใส่เขาอย่างแรง หลังจากนั้นผู้หญิงพาเมฆไปหาสัตวแพทย์ เพื่อตัดแต่งเมฆเล็กน้อยทำให้บางส่วนลอยขึ้นฟ้า และมีขนมหล่นลงมา เธอบอกผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นว่า เธอกินขนมได้ เมื่อคนนั้นลองชิมก็คิดแผนร้ายออกมา เธอปรับเครื่องตัดให้ทำงานเต็มกำลังและตัดเมฆเพิ่มอีกหลายชิ้น เมื่อเจ้าของเมฆเดินออกไป เมฆก็เล็กลงเรื่อยๆ ส่วนผู้หญิงที่อยู่ข้างในก็หยุดเก็บขนมไม่ได้ เพราะตัดเมฆมากเกินไป สุดท้ายเธอเป็นหวัดและเมฆก็เปลี่ยนเป็นสีเข้ม ภายในเต็มไปด้วยสายฟ้า เจ้าของจึงพาเมฆไปที่คลินิก คุณหมอหยิบเข็มฉีดยาขนาดยักษ์ออกมาโดยไม่ลังเล ทำให้เจ้าของถึงกับวิตก แต่คุณหมอเก่งมากไม่นาน เมฆก็ลอยขึ้นไปในอากาศ กลับมาเป็นสีขาวอีกครั้ง และโปรยขนมลงมาเป็นการขอบคุณคุณหมอ